เฮ้ย จะปีใหม่แล้ว ขอของขวัญหน่อย ไหนของขวัญ กดปล่อยเวทมนต์ที่นี่มังกรไฟสายฟ้าคำรามวิ่งไปที่เรือซะ Master พอเถอะค่ะกงล้อสวรรค์นี่พลังของเอลซ่าคุณผู้ชมฮะเอาของขวัญมาไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ฟังคำพูดของอะไรไม่รู้เร็วเหลือเกินอ่านไม่ทันมังกรไฟสายฟ้าคำรามเคล็ดวิชามังกรดาบมือแกมันบังเนี่ยฮะบิดสายฟ้าแดงคงใช่แหละนี่ไงคลิกได้ด้วยดิวะเคล็ดวิชามังกรดาบระเบิดสายฟ้าแดงผมเป็น Dragon Slayer จะต้องจัดการมันวิ่งเร็วเข้านะสึไม่วิ่งข้าจะโจมตีมันเองด้วยพลังแห่งDragon Slayer ใช่ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว แกมีจุดประสงค์อะไรฉันไม่รู้แต่ตอนนี้ข้าจะต้องปราบแกก่อนนี่ไงฟาดเขาให้ค้อนมังกรไฟสายฟ้าโดนแน่แอกโนเรียฉันเพิ่งเคยทำเรื่องที่สมกับเป็นหัวหน้ากิวใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ เอลซ่าจัดการมันดีมากและแอกโนเรียมันเอาอีกแล้วแอกโนเรียมันฟาด ผมว่านะตายยกกิวอย่างแน่นอนพวกเจ้าหนีไปดีมากเวนดี้รักษาดีมากเอาล่ะเจอค้อนเข้าไปแล้วพลังเวทอะไรถ้าคิดว่าสู้ได้ก็สู้ให้มันสุดใจเลยก็แล้วกัน มาเลยรวมพลังให้เป็นหนึ่งสายสัมพันธ์ของกิวของเราหลักสัจจัดการมันมาอีกแล้ววิ นี่ไง Ice Cannon เข้าไปหนึ่งดอกเป็นยังไงเวทรักษาเวนดี้ทำไมมันเพิ่มแค่นิดเดียวมันจะพอกินไหมเนี่ยฮะกลับไปเถอะทุกคนกลับไปที่ Fairy Tail เดี๋ยวข้าจัดการเองที่นี่นะเอาแล้วเอาแล้วมาขยายร่างแล้วพลังคลื่นเตาสถานฟ้า ผิดเรื่อง ระเบิดไปซะเป็นไงล่ะเจอพลังของดราก้อนบอลเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ สร้างผู้ใช้เวทเอาเดี๋ยวนะ จบง่ายๆอย่างนี้เลยอย่างงั้นเหรอการต่อสู้กับแอกโนเรียนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะนี่นะเป็นขั้นตอนของการสร้างผู้ใช้เวทหรือว่าตัวละครของเรานะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าที่ดูอยู่นี่ไม่ใช่อนิเมะหรืออะไรนะฮะมันคือเกมนะฮะเกมมือถือที่มีชื่อเกมว่า Fairy Tail Forces Unite มันคือเกมมือถือแนว Turn Based นะฮะเราเนี่ยจะต้องวางแผนกลยุทธ์ของเราด้วยทีมที่เราสร้างขึ้นมาเองก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเนี่ยต้องสร้างผู้ใช้เวทของเรากันก่อนนะรู้สึกว่าจะมี8ตัวละคร9คลาสใช่ไหมตัวไหนดีเอ้ยตัวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมฮะสีแดงเนี่ย ทำไมมีความรู้สึกเหมือน My Hero เกมนี้เนี่ยคือเกมที่มาจากการ์ตูนนะฮะหรือว่าอนิเมะศึกจอมเวท Fairy Tail ของเรานั่นเองนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันเป็นเรื่องราวเมื่อไหร่ อุ้ยตัวนี้ก็เท่นะเนี่ย แต่ผมอยากเล่นตัวผู้ชายมากกว่าอุ้ยตัวนี้ ผู้ชายผู้หญิงวะคุณผู้ชมฮะ
เอายูอีดีกว่าคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าตะแคงตามองกันนิดหนึ่งนะสำหรับชื่อของเขานะฮะเป็นมองบวกดุดันกินเก่งอย่างนั้นเหรอกินเก่งน่าเป็นอุปนิสัยของเขาเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเวทเสริมพลัง
คือเราเนี่ยสามารถเลือกคลาสได้อย่างนั้นเหรอไหนดูสิแสดง skill ถือว่าเท่อยู่ท่าที่สองล่ะ อุ้ย สายต่อสู้อย่างนั้นเหรอ อันนี้ล่ะ เรียกว่าสะใจแล้วถ้าเป็นเวทคลื่นเสียงล่ะฮึม เอาละ ปึ๊บหมัดยางยืดไม่ใช่คนละเรื่องนะฮะเอาละอุ้ยถือว่าน่าเป็นกึ่งสายก่อกวนหรือเปล่าฮะแบบนี้ สร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูหนึ่งคนติดคำสาปอย่างนั้นเหรอและจะได้รับความเสียหายเวทเพิ่มมากขึ้นโอ้ อย่างนี้นี่เองเรียกได้ว่านะฮะแต่ละ skill นั้นเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะฮะเอ้ยทำไมตัวนี้มีสามว่ามีแตกต่างจากชาวบ้านเขาเลยนะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจากการตัดสินใจของผมนะฮะเรียกได้ว่าผมก็จะเลือกเจ้านี่แทนนะฮะโดน่าเอ้ย และที่ผ่านมาเมื่อกี้ล่ะคือไม่ใช่อะไรฮะคุณผู้ชมฮะผมสังเกต skill เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น skill ที่โจมตีได้รุนแรงเป็นหมู่คณะมากๆและเป็นสายปืนมันดูเท่มากๆคุณผู้ชมฮะและดูท่าที่สองกระโดดยิงปืนมีใครที่ไหนเขาทำบนโลกมนุษย์นี้ และท่าสุดท้ายเป็นไงฮะ ปล่อย Gatling การกาดยิงไม่เล่นจะได้ยังไงเฮ้ยคุณผู้ชมเอาล่ะเป็น attack แบบหมู่คณะค่อนข้างสูงด้วยนะผมคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเก่งมากๆอย่างแน่นอนครับและถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยฉากที่น่ากลัวนี่คืออะไร อนาคตอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้อง เธอจะกลายเป็นจอมเวทระดับ
あなたは将来、
S
とても優秀なS 級魔導士にたくさんの仲間と共に
ที่มีฝีมือเหนือชั้น ร่วมผจญภัยอันยิ่งใหญ่กับจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด
波乱万丈な冒険を経験します。
หาเพื่อนใหม่ และปราบภัยอันตรายของโลกครั้งแล้วครั้งเล่า
そして何度も世界の
へえ、そいつは本当か。
คือฉันมาดูคำทำนายเพราะ
まあ、占いってのは都合のいい話だけ信じるに限るよな。
อยากจะรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นจอมเวทผู้เก่งกาจได้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเราจะได้เป็นจอมเวท rank S อย่างนั้นเหรอเอ๊ะจะว่าไปมาถึงเราต้องไปไหนก็จับกลุ่มสลามันเดอร์อย่างนั้นเหรอ ไปสิรอไรภายใน10วันที่สถานีฮารูเจียนจะพบเจอชายหนุ่มผมสีชมพูหนึ่งคน
その少年がサラマンダーです。
มีลูกแมวสีฟ้าหนึ่งตัว ชายหนุ่มคนนั้นก็คือสลาแมนเดอร์ที่เธอกำลังหาอยู่ เราจะต้องตามหาสลาแมนเดอร์สินะ
そこまでわかるとはついてるな。
แบบนี้นี่เอง
まずはハルジオンを探すか。
ดูแล้ว ต้องไปที่ฮารูเจียนซะแล้วเอาละเอาละที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ
เธอคือจอมเวทหรือเปล่าช่วยฉันหน่อยสิ
โอ้ไม่มีปัญหาครับผมเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่แล้ว
おいおい、一体どうしたんだ。
เกิดอะไรขึ้นล่ะฮะ
さっき砂浜で
เมื่อกี้ฉันเจออสูรร้ายโจมตีที่ชายหาด
変な動物に襲われました。
ถ้าปล่อยมันไว้ต้องแย่แน่ๆเลยช่วยฉันหน่อยนะคะ
これ以上放っておいたら私は大損害を受けてしまいます。
จะให้ไข่อสูรเวทเป็นการตอบแทนด้วยอย่างนั้นเหรอ
報酬として
รออะไรอะฮะไปเลยนี่อะไรเนี่ยฮะแพ็กเกจมือใหม่อย่างนั้นเหรอ รับสิรออะไรและนี่คืออะไรเนี่ย quest ให้เราเนี่ยเลือกเพื่อนใหม่อย่างนั้นเหรออสูรเวท ตัวไหนดีคุณผู้ชมฮะผมค่อนข้างไม่ค่อยชอบแมลงอะเอาเป็นน้องลิงใช่ไหมลิงก็แล้วกันเอาล่ะเขาบอกกันว่าเจ้าอสูรเวทนั้นเนี่ยจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เราด้วยสินะจงเข้าร่วมต่อสู้กับข้าซะและเดี๋ยวเรานั้นจะไปจัดการศัตรูกันเอาล่ะเจ้าออกโทพุสหลบหนีแกเตรียมตัวโดนข้าแน่ ขอบคุณที่แนะนำไรเฟิลราตีโจมตีมันไอตัวที่ถือโล่ไอตัวที่มีโล่นี่แหละแกโดนข้าแน่ นี่ไงเจออสูรเวทของข้าเอา เอาอะไรวะเมื่อกี้เขาเรียกว่าผ้าเช็ดตัวฟาดเข้าไปนะฮะแล้วโดนยิงรัวๆไปเรียบร้อยแตกปุ้งไปแล้วเดี๋ยวเราเขาให้กดตามคำแนะนำบอกคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ากดที่นี่เพื่อต่อสู้อัตโนมัติเอ้ยดี นี่ไงโดนฟาดเข้าไปสิฮะเอาจบแล้วเหรอโอ้โหผ้าเช็ดตัวแรงมากคุณผู้ชมฮะเอาล่ะจัดการเสร็จเรียบร้อยไปที่สถานีฮารูเจียนกันอีกเอาล่ะมาถึงแล้วปลอมตัวเป็นพนักงานต้อนรับสักหน่อยแวบเฮ้ยโอ้เนียนๆอย่างเป็นธรรมชาติคุณผู้ชมฮะคนอะไรเปลี่ยนชุดเร็วชิบเป๋งเอาล่ะเฮ้ยออกมาแล้วคุณผู้ชมฮะ นัดเสิร์ชนี่ ถ้าจะเมารถอะนะ
お、
วุ
あの桜色の髪のやつ、
ผมชมพู แมวสีฟ้า
青い猫を連れてるな。
หรือคนนี้จะเป็นสลาแมนเดอร์นะฮะ
あいつがサラマンダーなのか。
มันจะต้องใช่อย่างแน่นอนโอ้โหการพรางตัวของเรานี่ ได้ผลนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากจะนั่งรถไฟแล้ว ไม่เป็นอะไรนะครับ
気分でも悪いんすか？
ไอ้ก็เป็นแบบนี้เสมอแหละนัดเสือ ขึ้นพาหนะทีไรก็จะเวียนหัวทุกที
อย่างงั้นเหรอ
だったら楽に済みそうだな。
งั้นก็ไม่มีทางเลือกแม้ว่าจะเป็นคนป่วยก็ต้องถูกจับ
おとなしく捕まれ。
ยอมแพ้ซะเอาละนัตสึสลาแมนเดอร์ยอมให้จับซะโดยดี เราจะใช้ระบบ auto ก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะนี่ไงเจอผ้าเช็ดตัวฟาดเข้าไปหนึ่งโป๊ะจะทำอะไรน่ะ นายก็รู้อยู่แก่ใจ
無駄打ちはしない。
ไรเฟิลราตีซัดเข้าไปอุยจะไปตีเบาจะโอ้โห เจ็บปวดทรมานเจ็บปวดทรมานแต่หาได้กลัวไม่นี่ไงฟาดเข้าไปอีกหนึ่งดอกที่เอกอยู่ในสถานะ recharge ไม่สามารถลงมือได้แล้วใครมาเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ย ท่านสลาแมนเดอร์นี่นารอฉันด้วยเดี๋ยวนะสลาแมนเดอร์ อะ จะนี่ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอรับแพ็คมือใหม่แป๊บชุด Campus Love ของหัวอ๋อมีของบนอ๋อช่วงบนนะฮะแล้วก็มีช่วงล่าง โอ้โหเท่ขึ้นเยอะเปลี่ยนทรงผมซะด้วยจะว่าไปเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีทั้งพาหนะนะฮะรวมถึงชุดแฟชั่นต่างๆที่จะเสริมความสามารถและความสวยงามให้แก่ตัวละครของเราได้ เท่ขึ้นเยอะจะบอกให้ฉันเคยสืบสวนแล้วเธอเรียกตัวเองว่าสลาแมนเดอร์ชอบทำงานบนเรือหลอกผู้หญิงขึ้นเรือแล้วขายทิ้งสินะเจ้าสลาแมนเดอร์นี่มันชั่วจริงๆนัดสึน่ะนั่งพาหนะทีไรก็เวียนหัวทุกทีจะทำงานบนเรือได้ยังไงเล่าฉันเข้าใจผิดเองสลาแมนเดอร์บนกระดานภารกิจ
性を船に誘拐してから売り飛ばしている。に出たサラマンダーと依頼にあるサラマンダーは別人ってことなのか。
ไม่ใช่นัดสึสลาแมนเดอร์ตัวจริงยังลอยนวลอยู่อย่างนั้นเหรอ
街で情報を集めた方が良さそうだな。
ต้องรีบไปสืบสวนสักหน่อยแล้วฉันรู้จักแต่ปลาสลาแมนเดอร์อะไรนั่นฉันไม่รู้จักหรอกเฟ้ย
俺は魚のことしか知らねえよ。
เห็นเขาว่าท่านจอมเวทที่โด่งดังมาที่เมืองนี้ด้วยแหละ ท่านสลาแมนเดอร์ล่ะ ท่านสลาแมนเดอร์
เจ้าเสียงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ จอมเวทแห่งไฟที่โด่งดังนั้นอยู่ที่เมืองนี้อย่างนั้นเหรอเกิดอะไรขึ้น
ทำไมหัวใจเต้นเร็วขนาดนี้
ท่าทางของชาวบ้านดูแปลกไปนะ
どうなってんだ？
อีกนิล ฮะ อะเกิดอะไรขึ้น แกเป็นใครกันน่ะ
サラマンダー
ฉันคือสลามันเดอร์นะนายต้องรู้จักสิ
といえばわかる。
เดี๋ยวก่อนพวกเธอสองคนเนี่ยทำไมไร้มารยาทท่านซาลาแมนเดอร์เป็นจอมเวทที่เก่งกาจพวกเธอต้องขอโทษเขา
แฟนคลับสาวของท่านสลาแมนเดอร์อย่างนั้นเหรอ โอ้โหไม่ค่อยอยากทำร้ายผู้หญิงเลยจัดการมาเลยนัตสึโอ้โหพ่นไฟเก่งกับผู้หญิงเหลือเกินโอ้โหคุณผู้ชมฮะ นี่ไงซัดไปคนละดอกเรียบร้อยร่วงแต่จะว่าไปผ้าเช็ดตัวนี่มันตีแรงมากเลยนะเนี่ยสำหรับอสูรเวทของเรานะซัดเข้าไปสินัตสึดีมากนี่ไงเจอผ้าเช็ดตัวปาดหน้าเขาให้
俺は FAIRY TAIL の魔導士。
ยินดีด้วยคุณได้รับจอมเวทนัตสึอุ้ย rank S อย่างนั้นเหรอฉันคือจอมเวทแห่ง Fairy Tail อุ้ยเราได้จอมเวท Fairy Tail มาร่วมงานแล้วคุณผู้ชมฮะช่างเถอะช่างเถอะเรื่องนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้แล้วกันเหมือนพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ประสงค์ร้ายอะนะเฮ้ยอ่อนโยนจุงเบยก็อยากจะขอบใจการต้อนรับอย่างอบอุ่นของพวกเธอน่ะแต่ผมมีธุระตรงท่าเรือข้างหน้านี่
辺にしておきたまえ。悪気があったわけじゃないんだ。たちの熱い歓迎には感謝するけど、僕はこの先の港に用があるんだ。
ผมจะจัดงานเลี้ยงขึ้นบนเรือทุกคนช่วยมาร่วมงานกันด้วยนะ
失礼するよ。夜は戦場で
<laughs> การที่เราจะขึ้นเรือไปได้เนี่ยนะผมคิดว่าเราควรจะต้องปลอมตัวสักหน่อยว่ากันไหม
飲めば変身して潜入できるって。
แปลงร่างนี่เอาละเนียนๆอย่างเป็นธรรมชาติไปดูซิเฮ้ยนัตเซอร์จะให้มาช่วยปะโท ตอนนี้ลูซี่กำลังตกอยู่ในอันตรายสินะฉันถูกพวกเขาหลอกล่อและเขาบอกว่าจะให้ฉันเนี่ยเข้าร่วม Fairy Tail ได้ดังนั้นฉันถึงอาจจะว่าไปทำไมเธอถึงมีปีกล่ะแฮปปี้ลูซี่ได้อัญเชิญกลุ่มดาวคนถือโทน้ำแล้วจะไปไหนแล้วไม่รู้โอ้โหอย่างรวดเร็วนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะมันถึงเวลาแล้วสินะปกป้องนัตสึที่มาเรือ อ้าว ง่ายอย่างนี้เลยอย่างนั้นเหรอนัตสึเธอไม่บาดเจ็บใช่ไหมเจ้าพวกนี้เดี๋ยวข้าจัดการเองเอาล่ะตอนนี้ข้ามีทั้งนัตสึและลูซี่พวกแกตายแน่ อุ้ยทำไมลูกน้องไอ้โบราณที่ทำไมมันเยอะจังวะไอ้สลาแมนเดอร์แล้วแกจะทำไมอะไรอย่างนั้นเหรอข้าแกจะเตะตูดแกยังไงล่ะ อุ้ย มันปล่อยเวทใส่เราเป็นหมู่เลยมังกรไฟคำรามซัดเข้าไปเรียบร้อยลูกสมุนตายเกลี้ยงเจอผ้าเช็ดตัวซัดไปอีกหนึ่งดอกไรเฟิลราตรีซัดไปอีกหนึ่งทีกลุ่มดาวยิงธนูมา มายิงธนูคุณผู้ชมฮะผมพูดไม่จบและไม่เป็นไรครับลูกน้องมันมาเพิ่มอีกแล้วฮะหาได้ยอมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะซัดต่อเฮ้ยมันจัด formation ป้องกันอย่างนั้นเหรอฉันไม่สนว่านายจะเป็นคนดีหรือเปล่าแต่ฉันจะซัดให้ร่วงเลย เอาละ ดีมากมังกรไฟคำรามการป้องกันมันดีเจอผ้าเช็ดตัวฟาดเข้าไป เอาละตอนนี้ผมกำลังชาร์จอยู่นะฮะไม่สามารถโจมตีได้ ดีมากเรียกคนโทน้ำมาเจอคลื่นสึนามิซัดเข้าไปซิ อุ้ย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 มีไฟอะไรมาเนี่ยโดนโจมตีอีกแล้วจะหนีไปไหนอะ ดีเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ โบรายังสู้ต่ออย่างนั้นเหรอลูกน้องแกวิ่งหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะแกเป็นจอมเวทอัคคีจริงๆงั้นเหรอ กินเวทมาซะแล้วซัดเข้าไปดิโอ้ย30,000 กว่าจำไว้นะนี่คือจอมเวทแห่ง Fairy Tail ละนี่ไงซัดเข้าให้ เปิดเผยตัวเองสักทีทำรุนแรงเกินไปแล้วท่าเรือถูกทำลายหมดแล้วไอ้นัตสึนี่มัน ใช่ แย่แล้วรีบวิ่งเร็วเมื่อกี้พวกเราทำลายท่าเรือตอนนี้มีทหารมาแล้ว แล้วทำไมจะต้องหนีไปด้วยล่ะไม่ใช่ว่าเธอจะเข้า Fairy Tail เหรองั้นก็มาเซ่ ไป เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเข้าไปได้ดีแล้วเหลือเราแล้ว อยากเข้า Fairy Tail ด้วยนะไปด้วยเฮ้ยจะไปไหนกันน่ะคุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแบบออนไลน์นะก็คือจะมีผู้คนมากมายเนี่ยที่จะเล่นไปพร้อมๆกับเรานั่นเองนะฮะและไม่ใช่แค่เขาเนี่ยมาเดินผ่านไปผ่านมานะฮะเรานั้นเนี่ยสามารถจับคู่นะฮะหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเพื่อตะลุยด่านต่างๆได้อีกด้วยอีกทั้งนะฮะยังมีระบบ PVP ด้วยนะฮะเผื่อว่าใครเนี่ยมั่นใจในฝีมือของจอมเวทของตัวเองแล้วก็นะฮะก็สามารถไป PVP ซัดกับชาวบ้านชาวช่องได้แต่ต้องเก็บเลเวลของตัวเองให้35 ก่อนนะเอาล่ะและสำหรับเกม Fairy Tail Forces Unite นะฮะก็เป็นเกมที่มาใหม่มาแรงในตอนนี้และภาพสวยน่ารักกุ้งกิ้งเอามากๆเลยแล้วก็นะฮะตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีกิจกรรมนะฮะ login ทุกวันรับรางวัลทุกวันนะฮะ login ครบ3วันเนี่ยรับตัวละครระดับ SS ลักซัดไปเลยฮะแล้วก็นะฮะถ้าเราเนี่ยเติมเงินครั้งแรกนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาเนี่ยจะแจกตัวละครระดับ S นะฮะหรือว่าเวนดี้นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่ทุกคนควรจะต้องมีเพราะว่านอกจากน่ารักแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์มากๆเพราะว่าเขาสามารถฮิวได้ไงในช่วงต้นคลิปนะคุณผู้ชมแล้วก็เราเนี่ยมาดูที่สิทธิพิเศษกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะมีของรางวัลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆนี่ไง เวนดี้ใช่ชิ้นส่วนของเวนดี้มีเอลซ่าด้วยมีของรางวัลออนไลน์ด้วยแหละรับของฟรีก่อนแล้วกันก็ยังไงก็ตามนะสำหรับใครที่ไม่อยากเติมเงินเยอะก็เติมแพ็คต่ำสุดก็ได้นะเขาก็แจกเวนดี้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับในวันนี้นะฮะใครที่ชอบเกมแบบที่มาจากอนิเมะหรือว่ามังงะอะไรแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะไปโหลดมาเล่นก็ได้ผมบอกเลยว่าเกมมันสนุกมากๆมีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวและภาพสวยเอามากๆเลยนะฮะและสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะฮะไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า